สวัสดีพี่น้องปองกกพี่น้องปองปายเบิร์ดสุผู้สุคนครับ มื้อนี้นะครับสิพาทุกคนมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ใส่ย่านางใส่กะทิ
มา
ขั้นตอนแรกของเฮานะครับก็สิเอาพริกหอมแดงกระเทียมนะครับไปตำแล้วก็ขิงกระชายตำตำโขลกโขลกนะครับบ่ต้องให้เขาละเอียดมากเด้อครับทุกคนกะว่าละเอียดพอประมาณนะครับเฮาก็สิเอาเครื่องปรุงนี่ปรุงไปในหม้อแล้วก็เอาไปต้มเทียเดียวเลยเด้อครับทุกคน แกงหน่อไม้แบบนี้เฮ็ดง่ายๆทุกคนก็สามารถเฮ็ดตามได้เลยเด้อครับหลังจากที่ตำแล้วแล้วบัดนี้เฮาก็สิเอาเครื่องลงหม้อเลยเด้อครับทุกคน ในหม้อก็สิมีหน่อไม้นะครับเฮาก็สิใส่กะทิใส่ย่านางแล้วก็ใส่พริกที่เฮาได้ตำลงไปวังหันกะทิกับน้ำย่านางที่เฮาได้คั้นไว้นะครับก็กะประมาณเอาเลยเด้อครับทุกคนถ้าหม้อใหญ่ก็สิใส่กะทิเพิ่มลงไปอีกเพิ่มใบย่านางลงไปอีกเด้อครับใบย่านางคั้นเองน้ำเขาก็สิสีเขียวงามแบบนี้เลยเด้อครับทุกคนใส่ลูกโดดลงไปนำแบบนี้เลยครับตามมาด้วยปลาทูเค็มสับนะครับที่เฮาได้สับเตรียมไว้หลังจากนั้นก็เอาลงหม้อเลยตั้งไฟไว้จักประมาณนึงนะครับกะว่าเขาเดือดก็ปรุงเครื่องด้วยผงชูรสรสดีนี่แหละครับหลังจากปรุงเครื่องเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็สิใส่ชะอมหรือว่าผักขาลงไปเป็นอีหยังที่เข้ากันหลายเด้อครับทุกคนถึงจะเป็นแกงกะทิก็ตัดด้วยผักขาก็ถือว่าแซ่บไปอีกแบบนึงรสชาติของเขาจะมันกะทินัวปลาทูเค็มหอมผักขาหรือผักชะอมโดยรวมแล้วเป็นอย่างที่แซ่บมากครับทุกคนพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมกินกันหรือยังครับ